ค่อยไปเปิดตอนจะถึง
นี่ไงนี่แหละ
ใกล้
ว้าว นี่ตอนนี้
ขอบคุณครับ
วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่ 5
วันที่5 มกราคม 2567
มี อันซอสอะไร
พาเด็กๆไปเที่ยวครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมเนี่ย
อันนี้ซอสอะไร
ซอสพริกค่ะ ตอนนี้จอดกินข้าวครับออกมาตั้งแต่ตี
ไม่หนูพูด
5แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่ชุมแพบ้านแม่ปุ๋ย
ที่ลา ชุมแพ ประเทศ
มากินอะไรครับ
กินก็ อยากกินข้าว
กินต้มกินลาบ
จะกินข้าวเหนียวเหรออ่ะข้าวเหนียวก็ได้นะ
ย่างแล้วก็ข้าวผัด โอเค เดี๋ยวดูตอนเดินทางอีกทีครับ
เรากำลังจะขึ้นอะไรคะ
ขึ้นภูเขาค่ะ
ไหน
นู่น
อุ้ยตรงนี้เป็นป่าแล้วนู่นภูเขาอยู่ทางซ้ายมือใหญ่ๆเลย ลูกใหญ่
ว้าว
ข้างหน้าของเรามีไหม
โอ้สตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยเธอ
โอ้ตรงนี้เป็นคาเฟ่แคมปิ้งเต็มไปหมดเลยตรงนี้ แล้วก็มี ไร่สตรอเบอรี่ น้องก้าล่ะครับ น้องก้าล่ะครับผม เอ
ได้เห็นภูเขาหรือยังครับ ไงเนี่ย ของเรานะครับ ชื่ออะไร Imperial อะไรสักอย่างนะมีนะ
ต้นอะโวคาโดด้วยครับ
นี่ครับห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้เป็นตึกๆก็วิว
ระวัง
ก็ได้อยู่ครับ อย่างน้อยก็เป็นโรงแรมใหญ่ เรา เอาเด็กมาด้วยมันก็เลยลำบาก อยากไปนอนริมผาริมหาด เอ้ยริมผาริมอะไรสวยๆแต่ว่ากลัวลูกตกครับ ก็มานอนโรงแรมเงียบดีกว่าครับ ถึงแล้วจ้า โอ้มีคนไม่ได้เห็นภูเขาเลย หลับอย่างเดียว คนนี้ได้เห็นภูเขาไหมจ๊ะ
ไปเห็น
ได้เห็นนะคะ
เอาที่นอนลงไปด้วย
ที่นอนเดี๋ยวค่อยเอาลงจ้ะ ถึงแล้วครับ ว้าว แห้งแล้งอยู่พอสมควร เรามาฤดูหนาว ก็เดี๋ยวไปดูครับห้องพักเราอยู่นู่นครับ เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศดีไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไป ขึ้นรถไฟเนาะพี่ขวัญเนาะ เดี๋ยวในห้องเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกัน
เละหมดแล้ว
พี่ขวัญลื้อเละหมดแล้วพี่ขวัญไม่นอนเลยตอนบ่าย ไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ
ตอนไม่หนูเกือบอดนอนเลย พ่อแย่งที่นอนก่อนไม่อด
อะไรจ๊ะ
โอ้มีฝรั่ง
เลย
เหรอ
ด้วย อ๋อบางคนเขาก็จอดไว้ตรงนี้แล้วเขาก็เรียกรถกอล์ฟ
พี่ขวัญ bye bye ใช่เพราะมันตัน
บายบา
พี่อีฟ
ย
bye bye จ้า
บ๊ายบาย สระว่ายน้ำอยู่ทางไหนเนี่ย
พระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ข้างหลังนี้ โอ้มีรถพอชจากลาวเลยเนี่ย นี่ตรงนี้มีตรงนี้มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
นี่สระว่ายน้ำนี่แม่
นู่นนะเห็นไหมตรงสีฟ้าฟ้า ตอนเช้าเขาให้มากินข้าวตรงนี้นะ
ไหนสีฟ้าล่ะ
สระน้ำสีฟ้าฟ้าตรงนู้น
ถึงเขาค้อแล้ว สุรินทร์ ลง
อ้าวเฮ้ยเราได้นั่งอีกรอบหนึ่งเว้ย
อ๋ออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งป่ะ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  อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเราได้นั่งอีกรอบหนึ่งเว้ย
เอาแม่นั่งหน้า
เราดูไปนั่งนู่น ว้าว น่าแสบตาใช่ไหม อ่ะปุ้ยบังให้แล้วรอลงครับ น่าแสบตา บ้านกับบ้านเข้าได้กันแล้ว
รถไฟแรงมาก
ดูวิวดูวิวพี่ นี่ นั่งรถไฟชมวิวนะครับ
มีรักด้วยอ่ะมีไดโนเสาร์ด้วย
มีรับด้วย
อะไร
ได้เลยนะครับขอบคุณครับครับมองกล้องทางนี้ครับ หาเด็กถ่ายรูปด้วย
ช้ายักษ์ด้วยอ่ะ
ไหน
กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วเข้าอุโมงค์แล้ว
ไหนเข้าอุโมงค์แล้ว ตรงไหนเราจะได้ซื้อรูปอีกแล้วนี่
<laughs>
รูปคู่รูปครอบครัวไม่ค่อย
เออ
มีตามงานอย่างนี้แหละ บังแดดให้บังแดดให้
เราไปทำ
พี่ควานเขาไม่มีแล้วมา
ค่ะ
อันนี้ทำไมมีรูปช้างล่ะ
สุรินทร์ไง
ทำไมถึงเป็นสุรินทร์เจ้าของเป็นคนสุรินทร์ แต่รถไฟนี่ทำรายได้ได้ดี นี่เราไปทำอยู่
จบแล
ทุ่งนาปกหมู่เลย้แล้วให้
ว
ว้าว ตรงไหนมีชิงช้า
นู่น
ไปสิไป ไปเลยไปเลยวิ่งไปตรงชิงช้านะ ดูเขาวิ่ง ไม่สนใจครับ ไปแล้วไปแล้ว เออไอ้กากาเออ
ดีนะยังให้ความร่วมมือ เอ๊ะต้นนี้มาเดือด
นี่รางรถไฟครับมีวิวเขา ก็50 บาทครับ50 บาท นี่สกายวอล์ก แต่อีฟไม่กล้าขึ้นกลัว คงไม่ได้ไปหรอก เข้าไปเล่น ดูสิเนี่ยทำไมมันถึงเป็นช้างเป็นอะไรเยอะแยะไปหมด เจ้าของเขาต้องมีความสัมพันธ์กับจังหวัดสุรินทร์เราแน่เลย
โอ้ยโอ้ ย
จ๋า อ่ะหนูนั่งอ่ะพ่อจะถ่ายให้
หนูอยากไปหาแก
หาแกะ เดี๋ยวก่อนนี่ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนโอ้ นู่น
มีกุ้ง
นู่นน่ะเห็นเลยถึงนู่นเลย ว้าว
เราแวะกันที่วัดผาซ่อนแก้วตอนกลางคืนนะคะ
บม
อือสว
บมบดมบมบม
ย
ไป
บมบดมบมบม
คุณกล้าล่ะ ข้างในครับ น้องกล้ามา
ไม่ออกมาเลย
ตรงนี้พื้นนิ่มมากเลยนะน้องกล้ามาดูทีวีจอใหญ่ครับ
ไม่ออกมาไม่อยากให้เข้า
นี่ดูทีวีจอใหญ่
ไม่ออกมา
ว้าว
ไอ้คนไม่อยากเข้าวัดก็มี ไอ้คนไม่อยากเข้าวัด
กล้ามาดูสิจอใหญ่ทีวีจอใหญ่เลย ครับ เช้าวันใหม่แล้วครับมีหนึ่งคนยังไม่ตื่นครับ
โอ้ ถ่าย หนู
คนนี้ยังไม่ตื่นกี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้
8 โมงกว่าแล้ว
8 โมงกว่าแล้ว
พี่ขวัญ
ดูสิ ไม่ตื่นเลยน้องก้าน้องก้าทำดีๆ
คนอื่นเขาแต่งตัวเสร็จหมดแล้วนะ เขาแต่งตัวเสร็จกันหมดทุกคนแล้วจะไปกินข้าวเช้าแล้วเร็วๆ อ่ะไป จับมือครับ ไปทานข้าวกัน
อะไรเป็นหนู
ดูแผนที่กันก่อน อ่ะ
ตักไปเลยดิ
กินอะไร
กินอะไรก็กินตักไปเลย วิ่งนะครับ
อ่ะขอตัวกินข้าวเช้าก่อนนะคะ
ข้าวต้มไหมข้าวต้ม
หรือเปล่า
เรากำลังจะไปดูกังหันลมนู่นไงอยู่ไกลๆดูน กำลังจะไปดูกังหันลมใช่ไหมคะ
ก็จะมอง มันไม่ได้ให้จับอ่ะตกน้ำ
มันไกลละสิ อ่ะเดี๋ยวไปถึงแล้วเราค่อยถ่ายอีกทีเนาะ
เนี่ยขี่ตามเสาไฟฟ้าเนี่ยไปถึงแน่นอน
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ขึ้น
เสาไฟฟ้านี่แหละไปหามัน
ยังยังยัง ยังยังนานนะ
เอางี้ดูแกะเหรอ
ใช่แล้วม่อนแกะ
โอ้ยอะไรตรงนี้น่านอนเนาะดูดิ
ในกล้องหันลม ใน
แต่เรากลัวลูกเราตกอ่ะ
กล้องหันลม เก็บ
น่านอนจัง
นี่ไงเรากำลังจะถึงกังหันลมแล้ว
ความชัน ให้แค่2 ดาวครับคราวนี้ รถตู้ขึ้นแบบ ไม่ได้ออกแรงเลย
กังหันลมอยู่นู่น
ไหลๆไปโอ้กังหันลมเต็มเลยนู่น รู้ไหมทำไมกังหันลมเขาชอบมาอยู่แบบนี้ เพราะลมมันวิ่งมาปุ๊บมันจะเสยภูเขา พอเสยภูเขาปุ๊บมันก็จะตึ้มเข้ากังหันเลย
ก็อยากไปดูใกล้ๆ
นี่แหละครับ
โอ้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะ กังหันลมอยู่นู่นมันจะอยู่ตามทิว สันเขา ไป ไปดูใกล้ เราเตรียมไปรถรางครับ กัน อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ
ทำไมเราไม่ให้ขี่รถคันนั้น
เดี๋ยวรอรถออกก่อน
ถ้าคันนั้นออกแล้วก็
เนี่ย นี่จริงๆเราเช่า ATV แล้วเราก็ขี่เองไปทั่วก็ได้นะนี่มี โอ้ แก๊งนี้เดินเอาสุดยอดเลย
องุ่น นั่นไงมีลูกด้วย
ดูมาเดินเอาเองนี่สุดยอดเลย
คนเก็บเอาด้วย
ว้าว การระวังตกน้ำเดินดีๆ
โอ้มีน้ำตกนิดหน่อย
ว่าน้ำตกจะตกใส่นะก้าไหม
ไม่เป็นไรถ่ายกล้องนี้ละ
ปิดแล้วนะนี่ อันนี้ไม่ถ่ายรูปก่อน
ก็อยากไปดูตรงนู้น มันก็อยากไปดูตรงนู้นว่าน้ำตกจะตก เขาให้เข้าไปไหม
ให้สิ นี่มาดูสิมันคือดอกอะไรเนี่ย
ดอกไม้สีเพอร์เพิลด้วย
คือดอกอะไรเนี่ย
เขาให้เข้าตรงไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาให้เข้าตรงไหนอ่ะ
พี่ขวัญว่าอะไรนะคะ
เขาให้เข้าตรงไหนอ่ะ
ให้พี่ขวัญถ่ายกับดอกไม้เพอร์เพิลก่อน
เข้าทางนู้นอ่ะไปดูทางนู้นไป
อ่ะพี่ขวัญถ่ายกับดอกไม้เพอร์เพิล
นี่มาตรงร่มๆก่อนนี่มาตรงร่มนี่
นู่นไม่อยากเข้าอ่ะ
นี่ยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้
หนูอยากเข้าอ่ะ
นี่หนูยืนตรงนี้นี่เข้ามาสินี่ ถ่ายได้หนูนะตรงนี้
อยู่ตรงนี้เลยสวย
หนูอยากเข้าไปในฝูงเลย
หันมาสิคะพี่ขวัญหันมา
ก็หันมานี่
หันมาดู
ไม่ฝูงเขาให้เข้าว่าตอนไหนจะมารับล่ะ
รถอะไรนะ
รถไฟ
ไม่รู้เลย มาสองก้าไปเร็ว ตรงนี้สวยกว่าเยอะเลยนี่
นี่ไปตรงนี้
<laughs> เอาแค่ตรงนี้แหละ
ไปตรงนี้
ดูแก๊ง ATV เฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันATV มันขี่ไปทั่วอย่างนี้ได้รู้งี้เราเอาขี่ ATV ดีกว่า ก็เหมือนรถกอล์ฟอะที่ขี่ใน สวนสัตว์อะ
เก็บเบอร์รี่กันครับ ทางนี้ครับเดี๋ยวครับ100 บาท บุฟเฟ่ เก็บเบอร์รี่กัน โอ้ ครับ เต็มเลย ลูกดำๆนะถ้า
มันมีหนามว่ะ
มันมีหนามมีหนาม ถ้าไม่ดำมันจะ
โง่เลยกู
เปรี้ยวถ้าไม่ดำเปรี้ยว อ่ะ รีวิวอันนี้เปรี้ยวสีแดงอุ้ย
เปรียวเหี้ย
กระจายขวัญ
ต้องเอาลูกที่ดำ
หนามหนามมันก็หนาม
น้องก้าละระวังหนามครับ
ระวังก็จะเก็บ พ่อเราไม่อยากเก็บไว้ ไม่มันก็จะเก็บไปหมดต้นเลย
ครับเก็บได้เก็บได้แต่ว่าระวังหนามด้วยนะครับ
ดีหมดต้น เอาลูกสีดำนะ
น้องก้าไหนเต็มตะกร้าแล้วเนี่ยอู้ น้องก้าเก็บเยอะๆจังเลยครับ
ก็จะเก็บไปหมดเลย
กินได้นะเก็บด้วยกินด้วยเก็บด้วยกินด้วยเพราะว่าเขาให้กินได้เป็นบุฟเฟ่ครับ
ของพี่ขวัญล่ะ เอาเก็บเก็บ โอ้ดูน้องก้าที่มันเก็บเก่งใช่ปะ ดูที่น่ะ
ก็เก็บเก่งอยู่แต่มันเก็บแต่สีแดง
ก้าระวังมือด้วยนะ เจ็บแล้วใช่ไหมพี่ขวัญ
ไม่
บาดมือไหมน้องก้าเอาแต่สีดำครับสีแดงไม่เอา สีแดงเปรี้ยวนะใครที่
ก็
พี่ขวัญเก็บไปถ้าไม่เจ็บอ่ะเจ็บหรือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
โดนปักแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ปักนิดหนึ่งใช่ไหม
ปักนิดนึง
เออจับเบาๆ จับตรงปลายมันเบาๆเลยเอออย่างนั้นแหละ ดึง ดึง ดึงแรงๆ
มันก็เต็มมันก็ได้สองลูกแล้วเต็มแล้ว
กลัวใช่ไหม
หนู
มันหนามไง ไหนมาเช็ดดูสิไหนมัน ดูสินี่ ไหนโดนตรงไหนโดนปักมือไหน มือไหนที่โดนปัก
หนูไม่กลัวเจ็บ
อ่ะหนูดึงเลยไปเอากิ่งใหม่กิ่งนี้มันไม่อันนี้ละ มากิ่งนี้เดี๋ยวพ่อพามา
เฮ้ยกินหนู
กูก็
นี่ตรงนี้เยอะนี่พี่หวันนี่
เอาสีดำ
กินนี้
นี่ตรงนี้เยอะนี่
เอาลูกสีดำ
พ่อกินนี้พ่อเก็บให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ใครจะได้น้อยกว่ากัน
นี่เลย
วางด้านนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็หลบมานั่งก่อนครับ ร้อนไหมพี่ขวัญ
ฉันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นได้ มีดอย
หมี
ฉันต้องใส่บูสีฟ้า
น้องก้าเก็บเก่งมากเลย
ตรงคอ ฉันเป็นผู้ชาย
เก็บเก่งเก็บอันไหนมาก่อนเก็บอันเน่ามา
น้องก้าเก็บแต่อันเน่ามาน้องก้า <laughs> เก็บเก่ง
เจ้าหมี ฉันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ก้า ก้า
เพราะต้องเปิดกิจกรรม ก็จะมานั่งรอ หมดแล้ว
โยนเลย โยนเลยจ้ะได้โยนไปเลยเออ
โอ้มีกระหล่ำปีด้วย อาหารลมกัน ไหนพี่ขวัญพี่ขวัญ
หันหน้ามา
<laughs> อ่า โอ้ต้นสนฉัตร เยอะเลย โอ้ตรงนี้เป็นจุดชมวิว
ไม่ได้ลง
นี่นะครับถึงแล้วครับภูผาม่าน ที่ทำการอุทยานนี่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไป
ถ้าสีม่วง ผสมสีส้มกับสี
เราจะเลี้ยวเข้าไป
น้ำตกพานทองเอาไปทางนี้เหรอน้ำตกไปทางนี้
ฟ้า มันจะเป็นสีอะไร
แต่เข้าไปลึกเป็นถนนดิน
ก็มีคนอยู่นะ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วเราต้องไปติดต่อใครตรงไหนไหมเนี่ย
มีคนกลางเยอะอยู่เลย
เดี๋ยวเราไปเซอร์เวย์ดูก่อนเนาะ นู่นไงร้านค้านู่นตรงนู้น ตรงนู้นเนี่ยเป็นร้านค้า
อย่างน้อยก็มีร้านค้าสวัสดิการ
แล้วเราต้องไปติดต่อตรงไหนเนี่ย
นี่นี่นี่ซ้ายมือนี่แหละ
เหรอ นี่เหรออุทยาน
นี่ติดต่อกางเต็นท์
โอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้ ก็โอเคอยู่พอจะมีที่ให้เราอยู่บ้างเนาะ
อยาก
ว้าวดูสิ
หนูอยาก
มันก็สวยอยู่นะ
หนูอยากอยู่ตรงนี้หนูอยากกางตรงนั้น
เดี๋ยวเราไปติดต่อนี่ตรงนี้ก่อนนี่
หนูอยาก กางตรงนั้น
ติดต่อบ้านพักของอุทยาน
ตรงนู้น